เคยสงสัยไหมครับว่าเสื้อบอลที่นักเตะใส่กัน หลังจบเกมแล้วมันไปไหนต่อ ผมจะบอกความลับให้ว่านักเตะพรีเมียร์ลีกส่วนใหญ่ เสื้อพวกนี้ก็เหมือนกระดาษทิชชู่ คือใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ใช่แล้วครับ สโมสรใหญ่ๆจะเตรียมเสื้อให้นักเตะอย่างน้อย สาม ตัวต่อ หนึ่ง เกมสำหรับครึ่งแรก ครึ่งหลัง และเป็นอะไหล่สำรอง หลังจบเกมเสื้อเหล่านี้ก็จะถูกเอาไป แลกกับคู่แข่ง โยนให้แฟนบอล หรือบริจาคครับ ไม่มีการไปใส่ซ้ำครับ ตัดภาพมาที่ลีกล่างๆ สถานการณ์ต่างราวฟ้ากับเหวสำหรับทีมเหล่านี้เสื้อทุกตัวคือทรัพย์สิน หลังจบเกมเจ้าหน้าที่จะรวบรวมเสื้อทุกตัว กลับไปซักแล้วใช้วน ไปตลอดทั้งฤดูกาล นักเตะหนึ่งคนอาจจะมีโควต้าเสื้อแค่ สองถึงสาม ตัวต่อปีเท่านั้น และการแลกเสื้อกับคู่แข่งสักครั้งหนึ่งอาจหมายความว่าพวกเขาต้องจ่ายค่าเสื้อตัวนั้นคืนให้กับสโมสรเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับ เบื้องหลังที่น่าทึ่งของโลกฟุตบอล ที่ไม่ได้สวยหรูเหมือนกันทุกที่ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์มาคุยกันครับ